เขาจะเล่น นั่นเมื่อมันมีความผิดนะ ตามคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ2ครั้งแล้วนะ มันก็จะทำให้สสถูกตัดสิทธิ์นอกจาก10ปีก็เป็นตลอดชีวิต นะทีนี้ทนายพิธาน หรือสสที่โดนตัดสิทธิ์ไปแล้ว10คนเนี่ยแต่ถ้าเกิดดาบ2อีกก็คือนอกจากว่านายพิธานยังไม่ได้กลับมาเลย คือต้องอยู่ยาวไปเลยคือ10ปีแล้วก็จะได้ถ้าตัดดาบ2อีก ก็คือตลอดชีวิตเลยคือนายพิธานก็ต้องร้องไห้ยาวเลย <laughs> นะ ทีนี้วันนี้มีข่าวว่า ล่าสุดนี่สสก็ไปครบ 100% แล้วนะก้าวไกลก็ไปอยู่พรรคใหม่ 100% เรียบร้อยแล้วทีนี้ ในข้อสังเกตก็คือถ้ายังดันทุลัง เอา 1 ถึง 2มาเป็นประเด็นหาเสียงอีกก็จะเข้าข่ายยุบพรรคอีก คือวันนี้นะ